เหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจ เราอยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพเทรดเดอร์ full time ที่ทำได้อย่างโค้ชนะครับ เลยคิดว่าโค้ชน่าจะมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่ถ่ายทอดมา แล้วทำให้เราสามารถยืนในตลาดนี้ได้นานครับผม ก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับโค้ช บรรยากาศในห้องเรียนก็เป็นกันเองครับผม สบายๆชิลๆครับ เรียกว่ามีโอกาสได้ถามได้ฝึกได้ทดลองเยอะพอสมควรครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เรามาเรียน onsite ครับ มันทำให้เราแบบมีคำถามเราถามได้ทันทีเลย จะบอกว่าช่วงเวลาถามแล้วก็ฝึกเยอะมากๆครับผม ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ได้ถามแล้วก็ได้เคลียร์เลยครับ ก็ตอนเรียน Online ตรงไหนไม่เข้าใจผมก็งมอยู่หลายเดือนหลายอาทิตย์ครับ แล้วก็บางทีเราด้วยความที่มันห่างอะครับ เราก็ไม่กล้าถาม ใช่ บางอย่างก็หาคำตอบด้วยเอง ซึ่งมันเสียเวลาครับ แต่พอมาเรียนอย่างเงี้ย เราได้คำตอบในคลาสทันทีเลยภายในไม่กี่นาทีครับ มันก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะ หลาย ๆ อย่างที่เราแบบไม่เข้าใจตลาดเงี้ยครับ ก็ได้เข้าใจมากขึ้น ผมเชื่อว่ามันทำให้เราประหยัดเงินที่เราจะต้องไปแพ้ตลาด แล้วก็ได้โอกาสที่เราจะทำกำไรได้ ซึ่งมันก็คุ้มมากๆ